ห้ามพลาดดูคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจดูดไขมันเหนียง การดูดไขมันเหนียงโดยปกติเนี่ยมันหมายถึงการดูดไขมันชั้นใต้ผิวหนัง มันไม่สามารถที่จะดูดไขมันใต้กล้ามเนื้อได้ เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะสำหรับคนที่มีไขมันสะสมใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะ โดยปกติทางการแพทย์เนี่ยเราจะดูดเนี่ยในกรณีที่ไขมันสะสมเนี่ยหนาเกิน 6 มิลลิเมตรขึ้นไป มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่อายุน้อยที่มีน้ำหนักเกินหรืออ้วน จะมีไขมันสะสมใต้ผิวหนังเยอะ แต่ถ้าเกิดเหนียงของเราเนี่ยเกิดจากสาเหตุอื่นเยอะมากนะที่หมอพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันใต้กล้ามเนื้อ ต่อมน้ำลาย หรือการเปลี่ยนแปลงของผิวหนัง หรือว่ากล้ามเนื้อหุ้มคอที่มันหย่อนยาน ยกตัวอย่างเช่นที่หมอเจอบ่อยๆเนาะเพราะคนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจผิด หรือบางคนอาจจะพลาดเนาะไปดูดไขมันเหนียงมาก่อนนะก็เจอปัญหาที่เจอบ่อยเลยคือกลุ่มที่ไปดูดเหนียงแล้วถ้ามันแย่ลงก็คือ1เลย คนที่ผอมไขมันใต้ผิวหนังไม่ได้เยอะมาก การที่เราไปดูดมันทำให้เกิดผลเสียก็คือบางทีมันบาดเจ็บต่อผิวหนังชั้นหนังแท้นะเกิดปฏิกิริยาเกิดผิวหนังแข็งด้านเป็นเวลานานนะบางคนอาจจะมีการบาดเจ็บต่อระบบไหลเวียนที่ชั้นหนังแท้ทำให้ระบบเลือดที่เลี้ยงผิวหนังชั้นหนังแท้เนี่ยแปรปรวน แบบถาวรด้วย คนไข้กลุ่มที่2นะครับที่พลาดไปดูดเหนียงแล้วทำให้แย่กว่าเดิมก็คือ คนบางคนเนี่ยมีกระดูก hyoid bone เนี่ยอยู่ในตำแหน่งผิดที่เนาะปกติกระดูก hyoid bone มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นกระดูกที่แบ่งระหว่างคางกับคอ ถ้าเกิดตำแหน่งเขาอยู่เหมาะสมเนี่ยคอมันจะระหงเนาะแต่ถ้าเกิดตำแหน่งของกระดูกอันนี้มันอยู่ต่ำ แล้วอยู่ค่อนมาด้านหน้าเนี่ย คอมันจะป้านๆนะครับ การที่เราไปดูดเหนียงมันยิ่งทำให้คอป้านชัดขึ้น กลุ่มที่3นะคือกลุ่มที่มีปัญหาอื่นที่หมอพูดข้างต้นอ่ะอยู่ด้วยแล้ว เราดูดเหนียงอย่างเดียว แต่เราไม่ได้แก้ไขอ่ะการดูดเหนียงมันจะไม่ได้ผล หรือบางครั้งมันแย่กว่าเดิมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่อมน้ำลายเนาะบริเวณใต้คางตรงนี้ หรือต่อมน้ำลายกกหู หรือ กล้ามเนื้อหุ้มคอที่มันอยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยมันหย่อนยาน การดูดเหนียงอย่างเดียวมันจะทำให้ปัญหาเหล่านี้มันชัดขึ้น หมอฝากไว้นะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปแก้ปัญหาเรื่องเหนียงแล้วก็คาง2ชั้นเนี่ยเราจะต้องพิจารณาให้ดีว่าเราแค่ดูดไขมันเหนียงอย่างเดียวเนาะหรือว่าเราจะต้องทำอย่างอื่นร่วมด้วย เพื่อให้ได้ผลที่ชัดเจนแล้วก็ไม่สร้างปัญหากวนใจนะครับ